พาไปดูเพชรสีน้ำเงินสดใสไร้ตำหนิเม็ดใหญ่สุดคริสตี้ค่ะเผยว่าเพชรสีน้ำเงินเพชรเม็ดนี้เนี่ยนะคะนำออกมาประมูลที่เจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ปรากฏว่าเคาะราคาประมูลไปได้ 1,500 กว่าล้านบาท ดูหน้าตาเพชรสักหน่อยนะคะ บริษัทจัดการประมูลคริสตีส์ค่ะเปิดเผยว่าเพชรสีน้ำเงินสดใสไร้ตำหนิเม็ดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยนำออกมาประมูล สามารถทำเงินไปได้ที่ 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ 43 ล้านกว่า หรือประมาณกว่า 1,550 ล้านบาท ในการประมูลอัญมณีหายาก ซึ่งจัดขึ้นที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพชรสีน้ำเงินสดใสเม็ดงามนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Bleu Royal และประดับอยู่บนเรือนแหวน ซึ่งเป็นหนึ่งในเพชรหายากที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพชรเม็ดนี้นะคะมีน้ำหนัก 17.6 กะรัตและมีมูลค่าประมาณ 50 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 1,770 ล้านบาทก่อนจะนำออกมาประมูล ทางด้าน แม็กซ์ โฟเซตหัวหน้าแผนกอัญมณี
It was an absolutely gorgeous, gorgeous diamond, the largest vivid blue flawless diamond ever offered for sale.
ประจำสถาบันคริสตี้ในนครเจ นีวาเปิดเผย ว่า เพชร เม็ดนี้ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องมาจากว่ามีสีน้ำเงินเข้ม และรูปทรงสวยงามเหมือนลูกแพรที่ไม่ผ่านการดัดแปลงใดๆ นอกจากเพชรสีน้ำเงินแล้วค่ะคริสตีส์ก็ยังนำเครื่องประดับหายากอีกหลายสิบชิ้นมาประมูล มูลค่ารวมประมาณกว่า 77 ล้านดอลลาร์หรือประมาณกว่า 2,700 กว่าล้านบาท ตลอดจนนาฬิกาข้อมือโรเล็กซ์นะคะที่มาลอนแบรนโดนักแสดงชายชาวอเมริกันเคยใส่ในภาพยนตร์เรื่องกองทัพอำมหิตในปี 1979 ผู้ประมูลเนี่ยประมูลไปได้ในราคาเกือบๆ 5 ล้านดอลลาร์นะคะหรือประมาณ 177 ล้านบาท ซึ่งแบรนโดเนี่ยสลักลายเซ็นของตัวเองเอาไว้ที่ด้านหลังตัวเรือนนาฬิกา เพื่อป้องกันการหยิบนาฬิกาสลับเรือนนี่ค่ะในระหว่างการถ่ายทำด้วยค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย